จี้ เธอจะมาอาบน้ำด้วยกันไหม ดูเหมือนว่าในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะประกาศว่า ที่จริงแล้วพี่สาวน่ะ ได้ค้นพบแหล่งน้ำพุร้อน นี่จึงเป็นเหตุผลที่คุณหายไปเป็นบางครั้ง นายเป็นบ้าเหรอ ฉันทำอะไรที่ไม่จำเป็นอีกแล้วใช่ไหม เนื่องจากฉันชอบการอาบน้ำมาก จึงถือเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ แต่ ถ้าฉันสามารถทำสิ่งต่างๆ เช่น ชมเธออย่างซื่อสัตย์ ฉันคงไม่กลายเป็นคนโดดเดี่ยวในชั้นเรียนขนาดนี้ ฉันสงสัยว่าจะสื่อความรู้สึกไปถึงไหม ไชโย ในที่สุดมาคุงก็ใจดีกับฉันแล้ว ฉันจะไม่ล้างหัวอีกสักพักเลย ดีละ วันนี้จะเรียกว่าวันที่มาคุงลูบหัวให้พี่สาว มาเผยแพร่ให้เทพตื่นได้รู้กันเถอะ มาทำให้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานกันเถอะ ทุกคนฟังฉัน เยบ้า เธอทำให้ฉันอับอายต่อหน้าทั้งคนทั้งโลก รู้ตัวไหม คือว่าฉันขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหมคะ ฉันไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลย แต่อย่าบอกนะว่าคุณอาบน้ำด้วยกัน ใช่ มีอะไรผิดหรือเปล่า ค่ะ แน่นอนว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติกับเรื่องนั้น คุณกำลังก่ออาชญากรรมจริงๆ อาบน้ำกับเด็กสาวแบบนี้ ฉันจะจับคุณทันที อย่าบ้า ฉันจะทำกับเด็กพวกนี้อย่างที่แกคิดได้ยังไง ก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักวิธีล้างตัวที่ถูกต้องไงล่ะ ฉันก็แค่ทำสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น อย่ามาอ้าง ฉันจะอ้างไปเพื่อ ฉันไม่ทำอะไรเลยนอกจากลงอ่างอาบน้ำร่วมกับพวกเขา แต่คุณตั้งใจจะยืนยันได้อย่างไรว่า มีการก่ออาชญากรรมใดๆเกิดขึ้น ฉันจะเข้าไปกับคุณด้วย ถ้าร่วมอาบน้ำกับฉันก็จับคุณได้คาหนังคาเขา และเมื่อฉันทำได้ ฉันก็สามารถดูแลเด็กๆได้ด้วย ยิงนัดเดียวได้นกสองตัว งั้นตอนนี้เรามาเริ่มอาบน้ำกันเลย อย่างน้อยก็ไปเปลี่ยนในห้องเสื้อผ้าซะ คุณจี้ คุณดูดีมากเลย ฉันน่ะเหรอ มันสุดยอดมาก ฉันก็คิดเหมือนกันค่ะ คุณทำยังไงถึงได้หุ่นแบบนี้มา ฟังนะ อาบน้ำแล้วรู้สึกดีจัง มันดีทั้งจิตใจและร่างกาย อยู่ตรงนั้นสินะ นาโอมิ มาซาสึเกะ ใช่ เป็นจุดที่ดีเลย มันค่อนข้างร้อน แต่อุณหภูมิดีมาก มันเป็นอย่างนั้น สุดยอด ร้อน คุณพูดเรื่องอะไร ที่ทำให้คุณอารมณ์เสียมากขนาดนี้ ค่ะ พวกเราพูดเกี่ยวกับขนาดหน้าอก งั้นเหรอ เดี๋ยว อะไรนะ ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม แต่เมื่อกี้คุณเพิ่งบอกว่าคุณกำลังพูดถึงหน้าอกของคุณใช่ไหม ไม่ใช่ของฉัน หมายถึงหน้าอกของคุณจี้ต่างหาก ไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันไม่สนใจว่าจะเป็นหน้าอกใคร ฉันหมายความว่าทำไมคุณถึงตื่นเต้นมากที่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องนั้น การจะเลี้ยงลูกให้ดีต้องมีหน้าอกใหญ่ๆน่ะ รู้ไหม เป็นเรื่องธรรมดามากที่อยากจะเรียนรู้เคล็ดลับนั่น พูดอะไรของคุณ คุณผู้หญิง แต่ว่าพวกเราแค่คิดว่านายท่านน่าจะชอบแบบใหญ่กว่านี้ด้วยนะคะ นายท่าน ฉันไม่ได้สนใจมากนักหรอกนะ แต่ แค่สมมติ แน่นอนว่าฉันไม่สนใจ แต่ นายชอบขนาดไหน มาซาสึเกะ ฉันไม่สนใจเรื่องนั้นจริงๆ ทำไมพวกเธอถึงสนใจหน้าอกของจี้ขนาดนั้น มันชัดเจนว่า ก็เพราะคุณจี้ที่มีหน้าอกใหญ่ขนาดนี้ เพราะเธอลูบคลำทุกวัน งั้นเหรอ งั้นฉันจะทำอย่างนั้น บางทีถ้าฉันเอาไขมันไร้ประโยชน์เหล่านั้นออกไป สารอาหารจะกลับคืนสู่สมองของคนที่ต้องการมันอย่างยิ่ง อย่าหยาบคายกับพี่สาวของเธอสิ หุบปากเลย ฉันไม่เคยลูบคลำหน้าอกของเธอมาก่อนเลย ฉันไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว ที่สำคัญกว่านั้น การตรวจสอบของคุณเป็นยังไงบ้าง คุณไม่เห็นฉันทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับพวกเขาใช่ไหม คนร้ายไม่ยอมให้จับได้ง่ายๆหรอก มันเป็นหน้าที่ของผู้ตรวจสอบที่จะเปิดเผยความผิดของพวกเขา ทำงานหนักเพื่อเปิดเผยอาชญากรรมที่ไม่มีอยู่จริง ใช่ นั่นคือสิ่งที่ฉันตั้งใจจะทำ แล้ว นาโอมิ มาซาสึเกะ มาแข่งซักผ้ากับฉันไหม นี่มันเกินเส้นไปมากแล้วนะ ไอ้โรคจิต ฉันบอกคุณแล้วว่าอย่าหยาบคาย ฉันคือผู้ตรวจการ ยูสตาเซีย ไลเมล จะไม่ยอมให้ใครพูดจาหยาบคายอีกต่อไป เธอนี่นะ คุณไม่คิดว่าสถานการณ์นี้มีอะไรผิดปกติบ้างเหรอ ทำไมเราต้องหันหน้ากัน เฮ้อ ฉันไม่หลงกลหรอกนะ คุณคงกำลังวางแผนจะคอยฉันออกไปทันที ที่ฉันหันหลังให้คุณและทำสิ่งลามกอนาจารกับเด็กๆพวกนั้น นี่เธอคิดว่าฉันเป็นอาชญากรประเภทไหนกันแน่ ก่อนอื่นเลยคุณทำอะไรในการแข่งขันซักผ้า ก็เหมือนกับที่คุณทรมานและซักถามใครสักคนเพื่อให้ได้คำสารภาพ คุณเพียงแค่ต้องเปิดเผยจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม ฉันว่าคุณไม่สามารถพูดโดยไม่กล่าวหาฉันอย่างผิดๆในเรื่องบางเรื่องได้ มันเป็นจินตนาการของคุณ โปรดอย่าขัดจังหวะฉัน อย่างไรก็ตาม คุณไม่สามารถทำสิ่งลามกอนาจารกับสาวๆได้ ในขณะที่ฉันกำลังอาบน้ำให้คุณ แล้วถ้าคุณไม่สามารถเปิดเผยจุดอ่อนของฉันได้จะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะทำเพราะคุณคงกำลังคิดบางอย่างแบบนี้ ข้าจะต้องจัดการหลบเลี่ยงสายตาอันแหลมคมของยูสตาเซีย ผู้ตรวจสอบคนเก่งที่สุดของอาณาจักรวอลซามให้ได้ แล้วฉันจะตามใจตัวเองด้วยสาวโลลิ มันโอเคเหรอที่ผู้หญิงน่ารังเกียจที่พูดถึงสาวโลลิเป็นผู้ตรวจสอบที่ดีที่สุดในประเทศ พอแล้วกับเรื่องไร้สาระนี่ ถ้างั้นมาสู้กัน ถ้าคุณชนะ คุณจะลวนลามพวกโลลิโดยที่ฉันไม่สังเกตเห็น ถ้าฉันชนะ ฉันจะห้ามคุณทำแบบนั้น เดี๋ยวก่อนได้พูดตรวจเจ้าโง่ คุณยังไม่ได้ให้เหตุผลฉันในแมตช์นี้เลย และทำไมคุณถึงคิดว่าฉันทำมันล่ะ นั่นหมายความว่าคุณกำลังหนีใช่ไหม เธอพูดอะไร แม้ว่าฉันจะท้าทายคุณ แต่ถ้าคุณจะวิ่งหนีด้วยทางที่อยู่ระหว่างขาของคุณแล้วก็ คุณไม่ใช่ผู้ชายแต่เป็นคนขี้ขลาดใช่ไหม คุณคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะโดนยั่วยุได้ง่ายขนาดนี้ ยังไงก็ตาม เนื่องจากคุณทำให้ฉันยั่วยุมากจนถึงตอนนี้ ฉันก็จะยอมรับ หากคุณคิดว่าฉันเป็นผู้อำนวยการสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าสำหรับเด็กผู้หญิงเหล่านี้จะหนีออกไปคุณคิดผิดแล้ว มันเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจ ก็ได้ งั้นเริ่มได้ การทะเลาะวิวาทนองเลือดกำลังเริ่มต้น หรือไม่ก็การต่อสู้ที่คุณจะต้องล้างตัวกันด้วยสบู่กำลังเริ่มต้น โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนนี้ ตอนที่ 29 อันนี้แปลเองเลยนะ แปลเองก็ลงคำเองนะ โอเค ก็รู้สึกแปลกๆนะที่อ่านเองแล้วแบบไอ้แปลเองแล้วอ่านเองอะไรเงี้ย <laughs> รู้สึกแปลกๆอ่านตะกุกตะกักมาก โอเค เจอกันใหม่ครับในตอนหน้า สวัสดีครับ